ร้านนี้ หรือร้านนี้
ไม่รู้จะเลือกรับประทานอาหารร้านไหนดีใช่ไหมล่ะคะ เพราะดูอาหารแต่ละร้านน่ารับประทานไปหมดเลยค่ะ วันนี้เนี่ยมีวิธีในการเลือกร้านอาหารที่คุณผู้ชมจะมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าร้านเหล่านี้สะอาดและปลอดภัยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในการเลือกร้านที่สะอาดและปลอดภัยนั้น ให้เราสังเกตง่ายๆจากป้ายสัญลักษณ์ Clean Food Good Taste ของกรมอนามัยนะคะ เพราะแสดงว่าร้านนั้นได้มาตรฐานด้านสุขาภิบาลอาหารของกรมอนามัยหรือท้องถิ่นแล้ว โดยผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน และความสะอาดปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือเจ้าพนักงานท้องถิ่น ที่สำคัญต้องดูวันหมดอายุของป้ายด้วยนะคะ เพื่อให้มีความมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมจะเลือกรับประทานอาหารจากร้านอาหารหรือแผงลอยจำหน่ายอาหาร ให้สังเกตป้าย Clean Food Good Taste นะคะ คุณผู้ชมจะมั่นใจได้เลยค่ะ ทั้งเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัย